สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มาพาหุรัดค่ะ มาหาชุดนะคะ ให้คณะกลองยาวของพี่สาวนะคะ ตอนนี้พี่มณฑาก็ยืนอยู่ที่ร้านโอโอบจิตนะคะ ในซอยพาหุรัด ซึ่งพี่มณฑาเดินเดินทั่วแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ซอกเดียวนะคะ ตรงนี้แล้วก็เป็นร้านเอ่อยาวไปสองข้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่มองแล้วมีเสื้อผ้าที่แบบว่าตรงใจตรงที่เราอยากได้นะคะ ร้านนี้ขายทุกอย่างนะคะ ขายตั้งแต่แบบว่าชุดเด็กนะคะ ชุดไทยเด็ก เออนี่เห็นไหมน่ารักน่ารักนะคะ สวยมากๆชุดพี่หมื่นนะคะ คือ เอ่อถ้าต้องการจะใช้ชุดแบบนี้ในการใช้เป็นคณะคณะก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ เป็นชุดไทยสบายเฉียงแบบนี้มีหมดนะคะ ชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าว ชุดนางรำนะคะ ทุกอย่างค่ะ ชุด อืม เขาเรียกอะไรอะ ดรัมเมเยอร์ ชุดแดนเซอร์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เชิญร้านนี้ได้นะคะ โอโอบจิตนะคะ พี่มณฑาก็มาหาเสื้อขาวนะคะทุกคน ซึ่งเดินหาทั่วแล้วมันไม่ได้ค่ะ ก็เลยแวะมาร้านนี้ แล้วก็ร้านนี้มีเกาะอกนี่ ที่สำคัญเกาะอกสวยมากค่ะ เกาะอกของพี่มณฑาเคยมาซื้อนะคะ เมื่อก่อนเกาะอกสวยมาก เขาทำแบบถอดได้นะคะ แล้วก็มีใส่ทรง แล้วมีสีหลากหลายมากๆ ตัวนี้ใส่ไว้เวลาเขาเรียกนางรำเนาะ เวลาใส่ทำพิธีอะไรแบบนี้ค่ะ สวย ชุดเด็กๆก็น่ารักน่ารัก และที่สำคัญนะคะ ซอยนี้ก็จะมีเครื่องประดับให้พร้อมเลยนะคะ เครื่องประดับก็จะเป็นของอีกร้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็อยู่ใกล้เคียงกันนะ เราก็หาซื้อได้ ส่วนพี่มณฑาก็ได้แล้วนะคะ พี่มณฑามา เอ่อ ได้เสื้อตัวนี้นะคะ พี่มณฑา เอ่อ ต้องการสีขาว เพราะว่าไปใส่กับผ้าถุงลายไทยสีฟ้าเนาะ เอ่อ พี่มณฑาสั่งเขาได้ สิบสาม ตัวนะคะ ก็ได้ถุงใหญ่เลยนะคะ สิบสาม ตัว ราคาไม่แพงค่ะทุกคน ราคาไม่แพงตัวนี้เป็นคอจีนแขนระบาย เป็น เป็นเสื้อย้อนยุคอะนะคะ เหมือนสมัยรัชกาลที่แปด รัชกาลที่ห้า ประมาณนี้ เอ่อ เสร็จเรียบร้อยนะคุณทาก็ได้ของนะคะ ก็ พี่มณฑาก็พาชมอีกนิดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ยนะคะ ใจละลายนะคะ โจงกระเบนเขาสวยมากๆค่ะ อันนี้ยอมรับเลยนะคะ งานพี่มณฑาดูงานแล้วนะคะ รอบนี้งานสวย งานสวยจริงๆ ผ้าก็สวย ผ้ามีหลายแบบนะคะ มีผ้าไหมอิตาลีนะคะ แล้วก็มีผ้าซาตินนะคะ มีหลายผ้านะคะ ต้องมาดูเองนะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ เอ่อ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือจะเป็นเซตแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสื้อสีฟ้าผ้าถุงสี น้ำเงินแล้วก็มีสายสะพายด้วยนะคะ มีผ้าสบายนะคะ ขายเป็นชิ้นๆ อันนี้ราคาก็มาพูดคุยกันเองนะคะ ราคาก็อยู่ที่ราคาส่งราคาปลีกก็อยู่ที่ การซื้อนะคะจำนวนนะคะ แล้วก็มีอย่างไฮโซไฮโซแบบว่าอย่าง เรียบหรูดูแพงแบบนี้ก็มีนะคะ แบบแพงๆก็มีนะคะ แบบ ใส่งานใหญ่ๆ นี่เสื้อก็เป็นเสื้อผ้าไทยนะคะ เป็นเสื้อผู้ชายเป็นเหมือน อะไรอะเสื้อพี่หมื่นอะนะคะ พี่มณฑาเรียกเสื้อพี่หมื่นนะคะน่าเจ้าของร้านนะคะกำลังชวน ลูกค้าซื้อของอยู่นะคะ ลูกค้าก็มาชมสินค้า ไม่ขาดสายนะคะ ร้านนี้มาเป็นหมู่คณะตามโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาซื้อที่นี่ ส่วนโจงกระเบนตัวนี้พี่มณฑาชอบมาก อืม ชอบมากค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าลายไทย เป็นผ้าลายไทยที่แบบว่ายังไงอะ มันไม่เกี่ยวอะ มันไม่ใช่ลายอีกแบบหนึ่งที่ว่าเราใส่ใส่แล้วมันชอบเกี่ยวนิ้วอันนี้ไม่นะคะ มันเป็นพิมพ์ลายลายสวย ลายสวยจริงๆ เนี่ยลายสวยมากและเย็บสวยมันเป็นซิปนะคะ ตัวนี้เป็นตะขอเป็นซิปนะ เป็นโจงกระเบน สมัยนี้ไม่ต้องค่ะทุกคนไม่ต้องโจงเองแล้วนะคะ ซื้อไปใส่สำเร็จรูปปึ๊บเดียวได้เลยนะคะ นี่ผ้านะคะ ผ้าหลายๆแบบนะคะ ที่เขาขายก็มีทุกอย่าง และที่สำคัญนี่ค่ะนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ นี่ค่ะเสื้อผ้าย้อนยุคนะคะ สมัยทองกวาวนะคะ <laughs> สมัยสี่แผ่นดินนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ มาหาได้นะคะที่นี่พี่มณฑาเคยนะคะ มีลูกค้ามาหาก็บอกโอ้ยอยากได้สไตล์ย้อนยุคนะ มันไม่มีต้องมาที่นี่นะคะ ที่ร้านเราไม่มีนะคะ เพราะว่านานๆจะได้ขายทีนะคะ แล้วเซตนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมคะเสื้อเสื้อสวยมากๆนะคะ เป็นแยกข้างหน้านะคะ เป็นลักษณะของเหมือนกับชุดไทยบรมพิมานนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นชายบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นซิปหลัง เป็นโจงกระเบนแดง แล้วมีคาดตรงเอวน่ารักน่ารัก ถ้าเราไม่คาดเอวนะคะ ก็คาดเข็มขัดและใส่สบายก็สวยนะคะ อันนี้พี่มณฑาเคยขายนะคะ ที่บรรยายออกไปได้ เพราะว่าเมื่อก่อนพี่มณฑาก็ขายแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้ขายแล้วก็ ถ้ามาเป็นหมู่คณะพี่มณฑาว่าคุ้ม แต่ถ้ามาชุดเดียวอันนี้ก็คิดเอานะคะ เพราะการเดินทางมันก็ อืม ไกลอยู่นะคะ <laughs> พาหุรัดนะคะ อ่า นี่นะคะ เดินดูนะคะ สวยค่ะ ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลย ชุดเด็กน่ารักค่ะ ทุกคนน่ารักมากๆ เห็นไหมคะ พี่มณฑาก็ชมของตัวเองอยู่สองรอบแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบเออ เรามาแล้วได้ของจริงๆอ่ะ ไซส์มันก็ไม่ได้ถูกตรงนะวันนี้ เพราะว่าพี่มณฑาไม่ได้สั่งเขาไว้เนี่ย ถ้าอยากถูกตรงแล้วครบ เราต้องสั่งล่วงหน้านะ มันถึงจะได้ ได้ตรงใจที่เราจะอยากได้ แต่นี่เรามาถึงเราจะซื้อเลย แล้วเราจะส่งวันนี้เลยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยนะ พี่มณฑาเคยเห็นเขาใส่แบบรำเนาะ แล้วมีนี่นะคะ เห็นไหม เป็นแขนข้างเดียวอะ แขนข้างเดียวมีทรงเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะมีซิปหลังเนาะ ตัวนี้จะมีซิปหลังหรือไม่ก็เป็นตะขอเขาก็ทำสวยค่ะ เราใส่ไว้ข้างในก็สนใจก็มาร้านนี้ได้ค่ะ มาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ พาหุรัตน์นะคะ ตรงนี้ตรงข้ามไชน่าเวิร์นะคะ ในซอยประดู่ พาหุรัตน์นะคะ เจ้าของร้านน่ารักค่ะ เจ้าของร้านน่ารักมาก บอกว่าถ่ายได้เลยพี่ร้านโอโอบจิตนะคะ สนใจก็มาได้เลยจ้า